สวัสดีผู้ชมนะครับ
วันนี้ CUTEFUL ก็อยู่กับเกม Ragnarok เหมือนเคย วันนี้เราจะเปิดทั้งหมด หนึ่งพัน ฟอง สาม ไอ ดี เท่ากับว่าวันนี้เราจะเปิดทั้งหมด สามพัน ฟอง เฮ้ยแต่ว่า seal card มันยังไม่ออก มีแต่เงินไม่ได้นะครับ ไม่มีดวงก็ไม่ได้นะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย เออ มันต้องมา มันต้องมาแบบนี้ มันต้องมาแบบนี้ สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้ CUTEFUL ก็อยู่กับเกม Ragnarok เหมือนเคย และเราก็จะเปิดไข่เดิมเลยไข่ Savage Scroll แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราเปิดทั้งหมด ห้าร้อย ฟองใช่ไหม วันนี้เราจะเปิดทั้งหมด หนึ่งพัน ฟอง สาม ไอ ดี เท่ากับว่าวันนี้เราจะเปิดทั้งหมด สามพัน ฟอง มาดูกันว่ามันจะมีของดีๆให้เราไหม สามพัน ฟองเนี่ยมันต้องมาสักหนึ่งละสักสองก็ได้อะถ้าไม่มานี่คือดวงกูอ่าโอเคนะ แต่ว่าเนื่องจากเนี่ยตัวที่เราเปิดเนี่ยมันจะเป็นเป็นตัว Ranger คือมันไม่มีรถเข็นอะเราเลยจะมาเปิดข้างๆคาฟ้าเลยละกันก็ในพรอนรู้สึกจะมีคาฟ้าทั้งหมด สี่ ตัวนะที่ฝากของได้ เราก็จะแบ่งจาก หนึ่งพัน เนี่ยแบ่งเป็นเปิดคาฟ้าละ สองร้อยห้าสิบ ฟอง สี่ มุมเลยซ้ายขวาแล้วก็ข้างล่าง สอง คนนะเป็น สี่ ตัวตัวละ สองร้อยห้าสิบ รวมกันเป็น หนึ่งพัน ฟองอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าคลังก่อน เจ็ดร้อยห้าสิบ เราก็จะกดไปเลย สองร้อยห้าสิบรัวๆเพื่อไม่ให้คลิปมันยืดเยื้อเพราะว่าวันนี้เราเปิดเยอะมาดูกันว่าจะมีของดีให้เราหรือไม่เอาเลยนะเอาเป็นว่าไม่ต้องทบทวนนะว่ามีของอะไรบ้างน่าจะรู้กันอยู่แล้วขอแค่สร้อยนะแล้วก็ อะไรนะ seal card เหรอ seal เค ดี แล้วก็ธนูออกมาเยอะๆแล้วกันไอตัวโล่โล่แมวอ่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเช็คก่อนทำไมคนไม่ค่อยพูดถึงไหนดูซิ อันไหนนะโดแรมชิลปะอ๋อโอ้ราคาแค่นี้เองโอเคเท่ากับว่า seal card สร้อยแล้วก็ธนูนะสามอย่างที่ควรจะออกอย่างอื่นไม่ควรออก ปะเพื่อไม่ให้เสียเวลามากมายเราก็จะเริ่มเลยก็แล้วกันไป เฮ้ยต้องมาต้องมาต้องมาเฮ้ยเปิดหน้านี้ต้องมาต้องมาต้องมาธนูธนูโอ้ยการันตีบวกแปดมาอันนึงเฮ้ยอะไรโอ้ seal ribbon ต้องมา เดี๋ยวมันจะหนักเกินสักพักมาเถอะหน้าโอ้มาแต่การันตีว่ะไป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 ยังมีอีกเยอะเอาน้ำหนักเกินแล้วลากเอาก็ได้ตอนนี้มือสั่นแล้วทำอะไรไม่ถูก ไปไปเปิดต่อต้องมาต้องมาต้องมา ต้องมาเร็วต้องมาแล้ว ต้องมาต้องมา น้ำหนักเกินอีกแล้วโอ้ยนี่นี่มีอันนี้มาแต่ว่าก็ไม่น่าใช่ของดีอ่ะแต่เดี๋ยวเราจะเก็บพวก Shadow ลงไปแล้วกันเพื่อที่จะดูว่าพอครบ หนึ่งพัน เนี่ยมีอะไรบ้างไอ้พวกนี้ก็เก็บไปให้หมดเลยเพราะว่ามันหนักปึ๊บนี่การันตีโอ้ weapon สองแล้ว armor หนึ่งกันแตกห้าแล้ว ไม่ไม่มีแบบอะไรเหลี่ยมๆแถมมาให้กูบ้างวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเปิดอีกสิบเจ็ดเซตนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโซนไปทางด้านขวาแล้วกันไปสิบเจ็ด อือก็กริบเช่นเคยปะเราวิ่งไปด้านขวาโอเคตอนนี้เราอยู่ด้านขวาแล้วเราก็จะเอาออกมาอีกสองร้อยห้าสิบฟองอ่าได้จังหวะเหมาะๆเราก็เปิดเลยไปเฮ้ยวันนี้มีเยอะวินนี้มีเยอะไม่ลีลาเฮ้ยแต่มาเถอะแล้วแต่เฝ้ามองทางด้านซ้ายว่ามีอะไรโผล่มาไหมมีโบโผล่มาโบโผล่มาสองอันมาอีกสี่มาอีกสี่โอ้โหมีเยอะก็ใช่ว่านั่นนะจะอุ่นใจนะเนี่ยไอ้สองอันที่ว่าคืออะไรอะไอ้นั่นหรือเปล่า seal ribbon สองอันเลยปะเออ ริบบอนสองอันเลยอ่ะเก็บเก็บลงคลังก่อนไม่มีสี่เหลี่ยมๆโผล่มาเลยอ้าวหมดแล้วเหรอไข่สองร้อยห้าสิบฟองเนี้ยหรือว่าเราเผลอเก็บลงไปแน่ๆเลย <laughs> เอากลับขึ้นมาใหม่มันต้องเท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบสองอ่ะต่อรออะไรล่ะมีทรงมีสร้อยโผล่มาหน่อยเร็ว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 โอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไรเหลืองๆขึ้นมาทางด้านซ้ายเลยขึ้นหน่อยนะจะห้าร้อยแล้วนะคุณอือหือไม่มาว่ะโอ้ไม่มาเลยอ่ะสี่สิบสามสุดท้ายของเซตนี้ไป อือหือก็ยังกริบอยู่ก็ยังกริบอยู่ไปเดี๋ยวเราไปแลกนั่นก่อนเผื่อโชคดีแบบว่าปุ๊บปุ๊บได้สร้อยมา สร้อยอาจจะมาก็ได้โอ้โหกันแตก ไปอือหือนึกว่าชื่อค้างกันแตกออกมาสองอันในบ้าสร้อยโอ้โหไม่เอาไม่มาจริงๆเหรอนี่โอ้โหตีริบบอนมาแยะไปเปิดต่ออีกห้าร้อยที่เหลือเก็บของไม่จำเป็นก่อนมาอีกสองร้อยห้าสิบ ไหน มันต้องมาให้บ้างแหละ โอเคไปไปต่อเลย มาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยอะไรโอ้โหนี่ชาโดว่ะมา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 เถอะมาเถอะ มาเถอะนะสร้อยสักเส้นเร็วโผล่มาโผล่มาหน่อย ชาดงชาโดจะโผล่มาอุ้ยน้ำหนักเกินอีกแล้วเปิดมาก็เกลือและ ไอ ดี แรกของฉัน ไปเก็บมีแท็บมาจากไหนมาเนี่ยอ๋อมันคือไอ้นี่ ของที่ใช้แลกการันตีไปต่อเดี๋ยวเปิดนี้ไว้ เผื่อมีสร้อยเด้ง โหนี่หมดเซตนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะ เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะไม่มาให้ฉันเลยเลยเหรออะไรอีกวะเนี่ยมันคนอื่นนี่หว่าเฮ้ย costume เฮ้ยมี costume มาอันนึงแต่ costume แพงไหมอะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คราคาก่อนมันคนอื่นนี่หว่าโอ้ตกใจหมดว่าอะไรขึ้นรัวๆโอ้โหคนอื่นนะทำอะไรวะทำไม่ทำอะไรไม่ถูกเลยเดี๋ยวนี้อ่ะเก็บนี่ไปก่อนไอ้นี่หนักเก็บไปมันแตกเก็บไปมีแต่เงินไม่ได้นะครับไม่มีดวงก็ไม่ได้นะเนี่ยได้อะไรวะสติงโอ้ทำไมมันมาบ่อยจังอ๋อแต่ของโปรโมชั่นมันคู่กับอันนี้ปะใช่ไหม จะมีราคาขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวเช็คราคาก่อนซิ costume เหรอ White Tiger ป่ะโอ้โห เจ็ด เอ็ม สติงเหรอ โอ้โหยิ่งแล้วใหญ่ ไม่ได้อืมได้มันทำไมเนี่ยป่ะสองร้อยห้าสิบสุดท้ายแล้วกันนะ คาฟ้าล่างเลยป่ะสองร้อยห้าสิบสุดท้ายมันต้องมาให้เราแล้วไม่อยากไปรัวข้างนอกเมืองอะไรเงี้ยมันต้องแวบกลับเข้ามา อืมหันหันตรงนี้แล้วกันเนี่ย <sighs> ขอเถอะนะเนี่ยจะจะพันหนึ่งแล้วเนี่ยมาเถอะนะไป ไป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 ไม่เอาโอ้ยโอ้โหโอ้โห รัวไม่รัวก็ไม่ค่าเท่ากันเลยเนี่ยอืม อืมมาอีกสิมาอีกสิกิโลตินคอร์สเนี่ยโอ้กิโลตินคอร์สอีกแล้วไม่เอาเก็บร้อยสามแปดสุดท้ายมันเกลือได้ใจจริงๆเนี่ยเปิดให้ดูเนี่ยว่าพันหนึ่งมันจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะพันหนึ่งเนี่ยนะพันหนึ่งป่ะมันอาจจะออกมาท้ายๆก็ได้ธนูยังไม่ออกเลยดีกว่าบอกงี้ธนูยังไม่ออกมาให้เลย ชื่อคนอื่นอ่ะที่มันลั่นๆเนี่ยไม่ใช่ชื่อเรา อืมหมดไปแล้วสินะ จะหมดแล้วสินะเกลืออีกแล้วสินะ ไปสิบห้าสุดท้ายของ ไอ ดี ที่หนึ่ง ไปหมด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  เอาลองเอากันแตกออกมาดูก่อนกันแตกกี่อันวะเอาไปดูผลงานเนี่ยกันแตกยี่สิบแปดอันแล้วก็อะไรเนี่ยมีแว่นไหมต้องขึ้นไปซื้อมาส่องอีกแต่ก็สรุปได้ว่าเกลือไม่ต้องสืบเลยดูก็รู้ว่าเกลือโอ้โห นี่นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วแวะไอ้นี้ก่อนไอ้แว่นดำก่อนไปไปแลกของก่อนเอือมเลยเอือมละอาอะไรอย่างงี้ไป อันนี้มันต้องได้การันตีก่อนอ่า เราก็แลกต่อ มาอีกแล้วมาใหม่หลายอันเนี่ย อืม อืมนั่นแหละมาไปดิเอออันนี้มาให้กูสักอันหนึ่งเฮ้ยกูก็ได้คืนทุนมั่งแต่ก็โดยรวมก็เจ๊งอยู่นะไม่ใช่ว่าจะนั่นนะแต่ถ้ามันมาอีกอันนี้อาจจะคืนทุนอยู่นี่ไงบิ๊กบันเลยไงสมหน้า <laughs> นี่ได้มาแล้วสองอันไปใส่ นี่อย่างเท่สองอันเลยมันใช้สองอันเหรอไม่รู้เหมือนกันเขาบอกให้เปิดสองอันก็เลยเปิดสองอัน ไปไปส่องของที่เหลือก่อนนี่ก็ ไอ ดี แรกนะครับใบบวกเท่าไหร่นะใบบวกอย่างละสี่ใบกันแตกสามสิบ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอืม อืมเนี่ยจ้ะเหลือสองตัวมัฟอันนึงริบบอนเพียบอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวเปิด ไอ ดี ต่อดีกว่า อุ้ยตัวเยอะชิบหาย ไอ ดี นี้เอาตัวไหนอะตัวนี้แล้วกันไหนเป็น ranger เฮ้ยชิบหายไม่เอาไม่เอาไม่เอา เปิดใส่ตัวไหนดีวะ มันอยู่เมืองปะเนี่ยเอออยู่เมืองดูน้ำหนักก่อนเออน้ำหนักเยอะมาแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัวที่สองนะครับนี่ไข่ ร้อยใบเช่นเคยเปิดเหมือนเดิมครับสี่มุมเมืองโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะอ๋อใส่ได้นึกว่าใส่ไม่ได้เดี๋ยวของมันเยอะไงเก็บทิ้งไว้ก่อนแล้วกันอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดโอเคครับเราก็จะเริ่มเปิด ไอ ดี ที่สองกันเลยเหมือนเดิมสี่อ่าทีละสองร้อยห้าสิบทำใจดีๆเอาไว้แล้วเราก็ไป อืม อืมเกลือกว่าไอ้เมื่อกี้อีกมาเถอะมาเถอะ มาเถอะมาเถอะ น้ำหนักจะเกินแล้วก็มาแต่การันตี อืมรู้แล้วนะรู้แล้วนะอืมไปแล้วเซตแรกไม่มี seal card โผล่มาไม่มองด้วยนะมองไม่ทันว่าได้อะไรบ้างเก็บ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 ก่อนเหลือเหลือไว้แค่นี้พอไปร้อยสิบหกไป ไปรัวรัวรัวมันต้องมาให้เราโหมันมีอะไรเพิ่มในช่องนี้เลยวะ โอ้ยมันจะเกลือไปขนาดไหนโอ้โห มันเกลือได้ใจจริงๆเกลือได้ใจจริงๆเก็บเก็บอะไรหนักเก็บให้หมดเฮ้ยไปไปตำแหน่งที่สองกันไปล่างก่อนแล้วกันรอบนี้กดไปเอจิได้วิ่งเร็วๆคาดหวังนะเนี่ยแบบอยากได้แร่ต้อง สามพัน ฟองมามาเร็วๆก็ดีอ่ะจะได้เปิดที่เหลืออย่างสบายใจมาสักหนึ่งก็ยังดีนะมาไม่มานี่เสียชื่อนะลงทุนมาเป็นแสนได้กลับมาไม่ถึงครึ่งที่ทำคอนเทนต์ยิ่งเจ๊งว่ะทำคอนเทนต์สอนเล่นดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะมาคาฟ้าล่างก่อนแล้วกันเราไม่ต้องเปิดเลยเลยเรากดเลยเดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวเอานะไปเริ่ม ดูปริมาณไข่ที่ลดลง กับสีเหลืองที่ไม่ขึ้นเลย มันได้อย่างเกลือจริงๆไม่มีอะไรมาเลยน้ำหนักก็เกินเกินแล้วน้ำหนักไปเก็บ เก็บก่อนเลยนี่ยาเยอะนี่เต็มเต็ม นี่ไม่มีอะไรพิเศษเพิ่มมาเลยไหนไม่มีเหลี่ยมๆมาให้กูด้วยเฮ้ย ไปต่อต่อแบบรัวๆไปรีรอ มองไม่ทันเชียวขึ้นเหลืองซะมองไม่ทันเชียว อย่าว่ากันนั้นเลยนะธนูอ่ะธนูยังไม่มาสักอันน่ะธนูยังไม่มาเลยอย่าไปคาดหวังอะไรอย่างอื่นฮะถามจริงถามจริงไม่มีมาเลยเนี่ยไม่ต้องธนูเลยไอ้โล่อะโล่ สิบเจ็ด เอ็ม สิบแปด เอ็ม ยังไม่มาให้เลยเนี่ยศึกษาสูตรการเปิดแล้วไอ้พวกที่ได้ได้เขาเปิดกันยังไงสุดท้ายก็ดวงเฮ้ยแต่ก็ยังเหลือนะเพิ่งผ่านไปครึ่งเดียวท้อเป็นท้อไปเปิดต่อ มันต้องมาเซ มันจะไม่มาสักอันได้อย่างไร ใช่ไหม ก็อาจจะใช่นะ พวกรับเปิดนี่ไม่เจ๊งกันเหรอวะเนี่ยฮะเอาอะไรไปกำไรวะเนี่ยดวงไม่มีอะเขาอะ โอ้ยไข่การันตี การันตีแบบนี้ของดีๆไม่ออกเลยเท่าไหร่แล้วเนี่ยเหลือเจ็ดสิบเจ็ดไหนมีซิลการ์ดโผล่ไหมไม่มีว่ะเอ้ยไม่ใช่ดิริบบอนไม่ต้องเก็บแต่จริงๆก็นะออกมาแต่ไอโบนั่นแหละ ไปต่ออย่างรวดเร็ว อืมโอ้แต่อันนี้มาเยอะนะเนี่ยโอ้ใบอาวุธไอดีนี้มาเยอะนะเนี่ย อ่าไปคอนเทนต์ สามพัน แล้วเกลือนี่ มันจะมีแต่คนสมน้ำหน้าเราไปขับฟ้าซ้ายขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายต้องดีถ้าซ้ายไม่ดีก็แปลว่าไม่ดีเลยสักที่ไปไหนก็มีแต่เกลือธนูยังไม่ออกเลยเสียงแผ่วอีกแล้วเนี่ยขนาดเหลือเป็นพันยังแผ่วเลยเนี่ยไม่ไหวแล้วควรเลิกควรเลิกทำคอนเทนต์เปิดกาชาเพราะไม่มีดวงกับเขาไป เนี่ย ริบบอนเนี่ยริบบอนเนี่ยออกจังเลยอันนึงเท่าไหร่วะ แปดร้อยเค โอ้น้ำหนักเกินอีกแล้วน้ำหนักกันแตกหรือเปล่าวะ น้ำหนักกันแตกก็ได้ไม่ใช่ดิเก็บไข่ไปทำไมวะไข่กลับมาก่อน เก็บไปก่อนอาจจะหนักเออว่ะลืมไปเปิดอันนั้นก่อนเราก็เปิดซะรัวเลยอืมดูเด็ก การันตีเนี่ยมันมาบ่อยๆเนี่ยโอ้สิบสองอะนะดูคุณคุณคุณดูคุณดูความเกลือคุณดูจะหมดแล้วเนี่ยจะหมด สองพัน แล้วนะอย่าว่ากันนั้นเลยนะธนูสักคันยังไม่โผล่มาให้เลยโอ้ ดวงฉันเหรอดวงฉันโอ้ยโอ้ยแบบนี้ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว อย่างนี้คุยกับใครได้มั้งวะเนี่ย อายเขาหมด อ่ะหมดแล้วไงไปเก็บแล้วส่องอันนี้กลับออกมาก่อนกันแตกน่าจะน้อยกว่าเมื่อกี้มั้ยเนี่ยยี่สิบเจ็ดคือดีสุดคือไอ้กล่องไอ้กล่องสิริพงษ์อ่ะจากไอดีเมื่อกี้น่าจะดีสุดแล้วโอ้ตาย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 แบบนี้ขาดทุนและขาดทุนเนี่ยมาเดี๋ยวโบบิโอนแจกแล้วเนี่ย อืมเดี๋ยวไปแลกการันตีก่อนเกลือครับเกลือครับน้องใครอยากลองเปิดก็ดูเป็นตัวอย่างนะว่าจะรับเปิดหรือว่าจะเปิดเองไหมอืมอยากเปิดหาเองแล้วไม่ได้ก็เป็นแบบนี้แหละเปิดได้ก็ดีนะก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่เปิดได้มันก็มีคนเปิดได้เอาจริงวันแรกเห็นเลยมีอยู่ชื่อหนึ่งคนเดียวเลยนะธนูหนึ่งธนูสองสร้อยหนึ่งการ์ดหนึ่งชื่อเดียวกันหมดเลยนี่ก็โหดเกินเราก็โหดเหมือนกัน <laughs> โหดแบบว่าเปิดขนาดนี้ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเออมาหน่อยมาหน่อยแต่ไม่ดีใจละเพราะไงก็ไม่กำไรอยู่ดีอ่ะ เออเออมาอีกมาอีกมาแบบพอเหี่ยวเออมาเยอะๆมาเยอะๆขอร้องละมาเยอะๆหน่อยไอ้กล่องสิริพงษ์เนี่ยมาเยอะๆหน่อยช่วยแบบว่าฟื้นฟูใจที่ห่อเหี่ยวหน่อยเออมาอีกมาอีกคลิปก่อนอะมาอันเดียวนี้ดีใจดีใจอันนี้มาสามอันกูสี่อันนี่กูเฉยๆแล้วเนี่ย <laughs> เท่าไหร่แล้วมั้งเนี่ยห้าแล้วมั้งครบแล้วมั้งเนี่ยปะเดี๋ยวเราเราเตรียมตัวเปิดไอดีสุดท้ายกันนะครับสักครู่อ๋อเดี๋ยวสรุปก่อนอ่ะสรุปก่อนแล้วกันเนี่ยก็ได้เท่านี้นะไอ้นี่สี่อันเนี่ยพอเชิดหน้าชูตาได้บ้างอ่ะกันแตกยี่สิบแปดแต่ใบใบบวกอาวุธมาเยอะไอดีนี้โอเคปะไปต่อไอดีสุดท้ายกันดีกว่า อ่ะตอนนี้เราก็เป็น ไอ ดี ที่สามแล้วนะสำหรับการเปิดไข่ หนึ่งพัน ท้ายจาก สามพัน ที่เราเปิดซึ่ง สองพัน แรกก็ก็เกลือตามระเบียบส่วนตัวนี้เราจะแก้เคล็ดด้วยการไม่เปิดที่พลอนแล้วเราเปลี่ยนมาเปิดที่มอล็อกดีกว่าแต่ก็เปิดสูตรเดิมรัวๆทีละสองร้อยห้าสิบแบบไม่คิดอะไรแต่ก็คิดแหละว่าต้องได้ของดีบอกไม่คิดได้ไงวะปะตรงนี้มันแหละไปรออะไรล่ะเอาเลยมันต้องมีมาให้เราสักอย่าง อืม เฮ้ย ใบบวกใบบวกอืมริบบอนอีก ริบบอนเก่งริบบอนมาเก่งเกลือโดยไม่ต้องสืบก็ให้มันรู้ไปนะว่า สามพัน น่ะให้มันรู้ไปนะว่า สามพัน น่ะมันได้อะไรบ้างให้คนมาสมน้ำหน้าเราอ่ะดี อุ้ยธนูมาแล้วอันนึง ธนูมาแล้วอันนึง เฮ้ยโห สองพัน กว่าอันเฮ้ย สองพัน กว่าฟองธนูมาตั้งหนึ่งอันแน่ดีใจจังเลย ธนูมาจาก สองพัน กว่าอันธนูมาตั้งอันนึง ดีใจไหมล่ะดีใจไหมล่ะ ดีใจไหมล่ะดีใจไหมล่ะเฮ้ยโหใบบวกก็มาค่อนข้างเยอะอยู่นะ สองร้อยห้าสิบแรกนี่มาซะเยอะเลยนะ เออคุณประสิทธิ์พิชิตแกนไลน์จริงนี่คือน้องแหละน้องในกิลนั่นแหละเขาบอกว่าอยากได้การันตีคนละสองการันตีพี่มาช่วยเปิดให้หน่อยนี่พี่จัดให้เป็นไงล่ะไว้ใจดวงพี่ <laughs> ความเกลือนี้ไม่มีอีกแล้วก็เห็นตัวอย่างจากคลิปแรกอยู่ว่าห้าร้อยกูได้อะไรมึงก็ยังจะดันด้นให้กูเปิดอ่ะในเมื่อมันดันด้นมาขนาดนี้แล้วยันไอดีสุดท้ายแล้วก็เปิดให้มันจบๆไปไปธนูมาอีกสักขั้นเด่ แบบชดเชยหน่อยอ่ะแบบธนูมาก็สามคันชดเชยแบบไอดีละคันก็ได้อ่ะเออมันต้องมามันต้องมาแบบนี้มันต้องมาแบบนี้ขออีกคันนึงได้เฉลี่ยครบๆแบบไอดีละคันไปเฮ้ยมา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 จริงๆหรือว่าเปลี่ยนเมืองแล้วมันถึงมาวะเปลี่ยนเมืองแล้วมันมาว่ะนี่กูก็โง่ไปเปิดพรตั้งนานโอ้ลุงงี้กูมาเปิดนี่ตั้งแต่แรกแล้วไม่ต้องขยับไปขยับมาได้เนี่ยอืมต่อดีครับรออะไรอ่ะ ต้องมาอีกคันนึงธนูมาอีกคันนึงเร็วๆมาอีกคันนึง การันตีไม่เอาการันตีให้เป็นเทรดได้ก็อยากได้อยู่นะมันเทรดไม่ได้อ่ะชื่อคนอื่นชื่อคนอื่น บางทีก็ต้องแบบดูดีๆด้วยดีใจเกอร์ไงชื่อคนอื่นของเราคือคุณประสิทธิ์ คุณประสิทธิ์เอ้ยคุณประสิทธิ์น้ำหนักคุณเกินจริงๆเดี๋ยวเราไปลองสุ่มการันตีดีกว่าเผื่อมันแม่งมันจะมาให้เราเฮ้ยหรือว่าเปิดเปิดไปเลย สิบสองอันนี้ก่อน อืมมันก็ขึ้นชื่อได้เยอะอยู่นะเนี่ยปะมานี่ก่อนมีมีมีกลิ่นว่า จะได้สร้อยเลยนี่จะได้ไม่ต้องไปเปิดให้มันครบพันไข่ที่เหลือเราแฮปไปเองแฮปไปขายดีกว่า <laughs> ความชั่วอย่าไปบอกใครเขาล่ะเขารู้หมดให้มันได้ก่อนเถอะเปิดให้มันได้สร้อยก่อนให้มันได้สร้อยก่อนแล้วโอ้ยอะไรอ่ะไม่เอาดิเอาสร้อยดิคุณเอาสร้อยมาโอ้โหให้ของที่กูเอาไปแอบขายได้ไหมมาอย่างนี้กูเอาไปแอบขายไม่ได้ไม่ใช่อะไรโอ้โหคุณใจร้ายกับผมเหลือเกินแบบให้อะไรแบบเอาไปแอบขายหน่อยดินี่มันติด ไอ ดี เขาเลยอ่ะไหนๆก็ต้องเปิดอีกห้าร้อยแล้วมาต่อเลย หรือว่ามันดีที่ เอฟ สี่ ว่ะพอไว้ เอฟ สี่ แล้วมาดีเลยว่ะ อ่ะดีไม่ดีก็เดี๋ยวดูธนูจะโผล่มาอีกคันไหม อือหือโอ้โหการันตี เอแล้วว่าบวกแปดมาสองใบติดๆเลยอ่ะเห็นอยู่มองทันนะตากูไว อืมอะไรอีกอะสร้อยสิครับสร้อยสร้อยสิครับไม่เอามัฟเอาสร้อยโอ้การันตีมาอีกแล้วโอ้ย มันถือว่าเกลือไหมอ่ะมันก็ถือว่าไม่เกลือนะอันเนี้ย ไอดีนี้ถือว่าไม่เกลือนะเอาจริงโอ้ธนูมาต้องสองคันทางที่ดีน่ะซิลการ์ดมาสักใบก็ยังดี ปะ ต่อครับต่อธนูอีกคันก็ได้ปะถ้าได้เฉลี่ยไปไอดีละคันไปเออ มาเถอะอะไรวะแป๊บนึงมองไม่ทันอ๋อไม่มีอะไรโอ้ โอ้โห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 มันหนักอะไรวะไปต่อรออะไรห้าสิบเอ็ดอันเอ้ากดผิดช่องโถไปกด เอฟ ห้า ปะต่อนี่ เอฟ สี่ นี่ เฮ้ยธนู เฮ้ยโห ไอดีนี้มันดีจังว่ะเฮ้ยธนูมาสามคันแล้วนะโอ้โหชิวก็มาน่ะชิวที่ออกยากๆแล้วราคา สิบเจ็ด เอ็ม มันก็ยังมาน่ะไอ้นี่ด้วยเนี่ยไอ้มัฟนี่ด้วยเนี่ยอันถูกๆเนี่ยมันก็ยังมาน่ะโอ้โห ไม่มีซิลการ์ดโผล่มาเลยวะ โอ้โหธนูมาเยอะเลยว่ะเฮ้ยทำไมกูไม่ดวงอย่างนี้แต่อันแรกวะไอดีแรกชื่ออะไรวะไปดูดินั่นน่ะห่วยสุดเลยน่ะ สองร้อยห้าสิบสุดท้ายป่ะแค่เปิดแบบไม่เครียดละอย่างน้อยของคนนี้ก็ทำผลงานไว้ดี อย่าว่ากันนั้นอย่าว่ากันนั้นใบบวกแปดนี่อย่างเยอะครับบวกแปด armor เก้าใบแล้วนะโหยคนแรกที่กูร้องไห้แล้วล่ะขอโทษแล้วกันนะพี่ทำให้ดีที่สุดเท่านี้แหละต่อไปคุณประสิทธิ์สองร้อยห้าสิบสุดท้ายคุณประสิทธิ์อ้าวกดผิดอีกแล้วคุณประสิทธิ์ต้องต้องต้องสร้อยแล้วนะคุณ ไม่มีเหตุผลอย่างอื่นที่จะไม่ได้สร้อยอ่ะเพราะทุกอย่างในไข่ที่มันลั่นชื่อคุณได้มาเกือบหมดแล้วอ่ะ คุณได้เกือบหมดแล้วจริงๆอ่ะขาดสร้อยกับ field card แล้วเนี่ยอ๋อวิกด้วย คุณ มาหน่อยนะน้ำหนักเกินว่ะ <laughs> เท่านี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นผลงานที่ดีเยี่ยมอยู่นะ อย่างน้อยก็กู้หน้าได้ใน ไอ ดี สุดท้ายถ้าเปิดอย่างเงี้ยตั้งแต่ ไอ ดี แรกนะไม่เครียดแล้วเราต่อไปต่อเลย ต้องอะไรอย่างเงี้ยกดชิวๆไปเพราะมันคุ้มแล้ว ไอ ดี เนี้ย ฮะเดี๋ยวนะชิวมาอีกแล้วเหรอโอ้โหของออกยากๆนี่ออกจังเลยว่ะที่ ไอ ดี นี้ไหนๆจะออกแล้วก็แบบออกสร้อยมาเลยดีวะออกสร้อยออก seal card ดีวะจะได้จบๆไปน้ำหนักเกินอีกแล้วโอ้โห โอ้ไม่น่าแล้วหมดหวังแล้วแต่ถามว่าดีไหมถือว่าดีนะถือว่าดีถือว่าดีถ้าใครมาเห็นชื่อประสิทธิ์นี่สงสัยแบบหมั่นไส้แล้วอ่ะเอาจริง เอาจริงหมั่นไส้ประสิทธิ์แล้วอ่ะ หมดแล้วประสิทธิ์ ได้แค่นี้แหละประสิทธิ์โอ้โห โอ้โหมาดีมาดีเอาจริงถือว่ามาดีเลยไหนไปดูซิไอ้กล่องสีฟ้าจะมาให้เราหรือเปล่าไม่ใช่อะไรแอบเอาไปขาย <laughs> มามามาแลกเปลี่ยน นี่แหนมาสองอันแล้วไอ้นี่ไอดีมันติดตัวไอ้ของติดตัวเลยว่ะโอ้โหกล่องสลิดไม่มาเลยว่ะได้ดวงการเปิดแต่ไม่ให้ดวงการสุ่มการันตีเลยเออนั่นแหละสมน้ำหน้าไปจบโอเคนะสามไอดีไอดีละพันทั้งหมด สามพัน ฟองได้ของก็ตามนี้เลยนะเออส่องก่อนโอ้โหมีแว่นอยู่สี่อันไปซื้อแว่นก่อนกดยังไงอ่ะมันมันมันกลับได้ไหมอ่ะกลับไม่ได้มั้งไอคอนเนาะส่องก่อน อ่ะส่อง ส่องดีกว่า ก็ส่องแล้วนะครับ ไอ ดี นี้ก็ได้ของตามนี้เลยนี่โบมาเยอะจัดโอเคครับก็จบแล้วสำหรับคอนเทนต์เปิดไข่ สามพัน ฟองเปิดสนำใจเลยกูวันต่อไปจะเป็นคอนเทนต์เปิดไข่อะไรมันจะมาหรือมะละกอมะละกอมันก็มาใหม่นะแต่ดูไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะมันไม่มีแบบของเจ็ดวันมาให้ลุ้นไงก็เลยคิดว่ายังไม่เปิดดีกว่าก็คงคงหนำใจละวันนี้ สามพัน ฟอง สามพัน ฟองได้อะไรไหมไม่รู้แหละ สามพัน ฟองเนี่ยไปดีกว่าสวัสดีนะ